เข็มขัดให้หน่อย
ทิชาสวัสดีก่อนค่ะเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ทิชามาแล้วนะครับ
จำได้นะครับ
อ่าพี่
ข้าเข็มขัดให้ที
ได้เลยให้คุณพ่อคาดเข็มขัดให้ใช่ไหม
ใช่หนูข้าเข็มขัดให้เป็น
เออหนูเก่งมากพอขึ้นรถแล้วต้องคาดเข็มขัดใช่ไหม เยี่ยมมาก เยี่ยมที่สุดเลย โอเคไปได้
ไปไหนอ่ะ
ไปส่งผัก
ไปสองผักเหรอ
ไป ส่งผักได้ไหม
ไม่ได้
อ้าวไม่ช่วยคุณพ่อเหรอเนี่ย
หนูไม่ช่วยคนพ่อหนูโตแล้วหนูต้องเก็บผักเองได้
อ๋อทำเองได้ใช่ไหม
หนูโตแล้วหนูก็ทำมาเหนื่อยแล้วก็หนูกินน้ำแล้วก็ ไปจับโจรให้พ่อกับจิงโจ้ได้
อืม
หนูต้องกินน้ำให้จะให้ทำมาหนึ่ง อักได้ค่ะ
อ๋อทำงานเหนื่อยๆต้องกินน้ำใช่ไหม
ไปทำอาหารให้แม่ให้พ่อให้เปให้ป้าให้อาจ๊อบ
โอ้โห ปู่อะ
หนูก็ไปเบากุ้งหนูก็เลี้ยงกุ้งได้
โอ้ เก่งมากเลย
หนูจะไปหาคุณแม่
จ้ากำลังไปค่ะลูก
หนูจะไปหาคุณแม่
เนี่ยเรากำลังไปหาคุณแม่ลูก
ก็ไปไหนอ่ะ
ไปหาคุณแม่ไง
หาคุณแม่ไม่ได้ส่งผักนี้
ส่งด้วยผักอยู่หลังรถเอาผักไปส่งด้วยไปช่วยพ่อส่งผักได้ไหม
ดูนี่เหรอดูนี่ผักเหรอ
อืมอยู่กระโปรงท้ายลูก
กระปุกพายแดง เอาพอวางให้เขาเหรอ
ใช่
แล้วก็ขี่ข้างเก็บไปพอออกไปไหนก็ต้องใส่แมสด้วย
อ๋อเยี่ยม
ต้องใส่แมสเหมือนพ่อ
ใช่
เหมือนพ่อก็ออกไปไหน
อ่า
กระโดดโดนรถด้วยพอรถชนตายด้วย
อ๋อ
เหมือนน้องชมพู่ใช่ตายอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็น้องชมพู่กลัวมากเลยอ่ะแล้วก็หาไปไหน
เหรอ
เอ้ยน้องชมพู่หายไปไหนก็ยายอยู่นิ่งน้องชมพู่หายไปไหน
อ๋อ
แม่ก็ช่วยไม่ได้
อืม
ให้มีคนไล่เก็บจับน้องชมพู่ไป
อืม หนูก็ต้องระวังนะระวังคนแปลกหน้านะ
โอเคมีคนแบ่งหน้าเขาไม่ได้มาหรอก
อืม
พี่รถก็ตัวให้แบ่งหน้า แบ่งหน้าเขาไม่ได้เลยอ่ะพี่รถก็ตัว
อืม อ๋อ
ยังไงอ่ะกลัวมากกลัวผี
อ๋อ ต้องล็อกประตูด้วยใช่ไหมอืมไม่
กลัวผี
ไม่ให้คนแปลกหน้านี่ใช่ไหม
กลัวผีอ่ะ
อืม อืมอืม เปิดไฟจะได้สว่างจะได้เห็นหน้าหนู หนูคุยกับคนจะได้เห็นหน้าหนู อ่ะคุยต่อเล่าให้พ่อฟังอีกอ่ะ มีเรื่องอะไรเล่าให้พ่อฟังบ้างอะคะ ทำไมทำปากอย่างนั้น คิดอยู่ล่ะ ทำหน้าอะไรนะ น่ารักกว่าทำหน้าอย่างนั้นอะ
ผมยุ่ง
ผมยุ่ง
ต้องให้ตัดผม
เนี่ยผมยุ่งใช่ไหมกลางคืนนะ
พุงหนูยุ่งเลย
อ๋อผมเหม็นปะเนี่ย
ผมไม่มีสระผมแล้วกว่า
อ๋อผมหอมมา
คนพ่อสระผมให้หนู
อ๋อ
ให้ก็สระผม แล้วก็สระผม
จ้า จ้า
ปูก็สระผม
จ้า
แล้วก็สระผมให้หนูด้วย
โอ้
ป้าก็สระผมเป็ดก็สระผมหนูก็อาบน้ำ
อ๋อ อ๋อ จ้า
ต้องไปหวีผม
ต้องเช็ดผมให้แห้งเดี๋ยวไม่สบายนะถ้าสระผมแล้วอะ ใช่ไหม โอ้ยอย่าไปเกาอย่างนั้นดิลูก
จะเอ๋
อ่ะแล้วเอใครอะเจ๊เอคนดูเหรอ
จะเอ๋
มีใครดูหนูอยู่บ้างเนี่ย ป้ามาดูหนูปะเนี่ยป้า
จะเอ๋
เออ
จะเอ๋
อยู่โรงเรียนเล่นจ้าเอกับเพื่อนเปล่า
จะเอ๋กับเพื่อนหนูก็ปีก็ปูอ่ะพี่เพื่อนเพื่อนจะแอบไปไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนะ
อืม
อยู่แถว
อืม
หนึ่งชั่วโมงนี้
ไปโรงเรียนนี่ได้อะไรมาบ้างเนี่ย มาสอนมาบ้างดิ
โรงเรียนของหนูน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็มาสุขสนเด็กๆต้องไปโรงเรียนถ้าพามาโรงเรียน
อ๋อเก่งจังเลย เยี่ยม โรงเรียนของเราน่าอยู่ใช่ไหมอ่ะ วันนี้ใครไปส่งหนูไปเรียนนะ
พ่อก็
ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อ
ยังไงเนี่ย
เอ้าแล้วหนูคาดเข็มขัดแล้วหนูทำอย่างนั้นได้ไงอะฮะ ป้าอ้อยบอกว่าเบื่อแม่พา ฮะป้าอ้อยบอกเบื่อแม่พาคุยกับทิชาดีกว่า จำป้าอ้อยได้เปล่าป้าอ้อยที่ไปกินกุ้งกัน
จะปอ้อยได้จำได้
อืมที่ไปกินกุ้งกับป้าอ้อยอะนะ
ใช่
อืม
กุ้งผมให้หนูกิน
อืม
หนูไปยืนแถว หนูก็ไปยืนแถวหนูก็ไปกับคุณครูพอง
อืม โอ้ไปรอไปยืนแถวด้วยอืม
ได้มียืนแถวด้วย
ได้ร้องเพลงชาติได้ยังอ่ะ
ได้แล้วหนูก็ทำเหมือนได้แล้วอ่ะ
มีสวดมนต์ด้วยไหมมีสวดมนต์ตอนเช้าป่ะ
เดี๋ยวไปยืน ที่คุณครูก็แอร์ไปด้วยคุณครูพ่อก็ไปด้วย
อืม
คุณเพื่อนก็ไปด้วย
เหรออ๋อ มีคุณครูกี่คนนะรู้จักคุณครูอะไรบ้างเนี่ย
คุณครูพอง
อ่าคุณครูอะไรอีกคะ
คุณครูแพร คุณครูแอร์
อืม ป้าอ้อยถามว่าพรุ่งนี้กินกุ้งกันไหม
กินกุ้งกัน
บอกป้าอ้อยเดี๋ยวนัดมันเลยป้าอ้อย บอกป้าอ้อยนัดมันเลยอ่ะลูกอ่ะ
เดี๋ยวบ้านก็ส่งกุ้งเดี๋ยวกุ้งก็มาแล้ว
อ๋อ ส่งกุ้งกุ้งมาแล้วล่ะ
นี่อยู่ไหนนะบ้านเราหนูอยู่ไหนนะ
ยังไม่ถึงนะนั่งดีๆนะดูโทเนี่ยดูในกล้องเดี๋ยวลูกเดี๋ยวหนูไอ้นี่นะ ทำไมลูกไออะลูก
หนูจะไปกินน้ำ
หนูไม่สบายใช่ไหมเนี่ย
หนูก็ไม่ชาวบ้านหนูจะกินหนูก็ต้องกินนะกินยาน้ำมูก
อ๋อแล้วเมื่อไหร่จะหายเนี่ยแล้วจะกินไอติมได้เหรอ
ตาเป่าให้หนูเย็นแล้วว่า
หืม
หนูเย็นแล้วว่า
ตัวเย็นแล้ว
ตาทำให้หนูกับน้องขึ้นดูเย็นทุกคนเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
หนูก็ไม่ร้องไม่ต้องไปหาคุณหมอเราไม่เป็นไร
อุ๊ย อ๋อไม่
หายแล้ว
หายแล้วไม่ต้องไปหาคุณหมอแล้วอ๋อ
ลมเย็นมาก
ลมเย็นมากอ๋อ เนี่ยไออีกแล้วเนี่ยไม่ดีเลยอะ ลูกพ่อไอเนี่ยแล้ว เมื่อไหร่จะหายเนี่ยอย่างเงี้ยลูกหืม กินยายังคะ
ไม่ กินยาน้ำมูกแล้วว่าไม่หายอยู่ไม่หาย
อืม
เฮ้ยเสียบปลั๊กมันสุกเกินไป
อะไรนะจ๊ะ
เสียบปลั๊กมันสุกเกินไปอ่ะ
เสียบปลั๊กปลั๊กไหนอะลูก
ปลั๊กเนี้ย
ทำไมคะ
ก็ตัวสูงไปตอนทำให้เราเล็กก่อน
อ๋อ ทำให้มันตัวเล็กเหรอ
สูงเกินไปอ่ะ
อะไรคะโทรศัพท์เหรอ
โทรศัพท์ แบตหมดอ่ะ ตัวสูงเกินไปอ่ะ
อ๋อ วันนี้ใครไปรับหนูอ่ะ
พ่อครับ
ไปรับที่โรงเรียนนี่คะลูก ตอนเย็นกินข้าวกับอะไรเนี่ย
ที่ก็ กับหมูกับผักเป็นประโยชน์
อืม <laughs> ก็เห็น หนูเคี้ยวผักแล้วหนูก็คายไม่เคยกินสักทีเลยอ่ะ
หนูก็กิน
ก็เห็นคายตลอดเลยนะ พอกัดผักแล้วหนูก็ไม่ยอมเคี้ยวหนูก็คายตลอดเลย หนูต้องกินผักด้วยมันมีประโยชน์
หนูก็มีประโยชน์
หนูกินบ้าล่ะ
พ่อก็มีประโยชน์
อืมพ่อ
ถ้าแม่ทำมีประโยชน์ให้อร่อยเลย
อ๋อ อะไรมีประโยชน์บ้างอะผักผลไม้นม
ทำผลไม้ น้องก็ไม่ แล้วนมก็ไม่มี นมก็มีประโยชน์ด้วย
อ่า
ก็หนูกินนมแล้วก็หนูกินผัก
อืม
มีประโยชน์แล้วพ่อก็ กินนมมันกับน้ำใช่ไหม แล้วก็หนูกินน้ำ นี่แล้วหนูก็กินนมกับน้ำเปล่า
อืมนมน้ำเปล่าเหรอ
กินน้ำฟองแล้วหนูก็กิน นมกับน้ำเพิ่มเหมือนพาด้วย
จ้า แล้วหนูชอบกินอะไรที่สุดเลย โอ้ทำไมหนูไออย่างนั้นนะลูกมันเย็นไปเหรอ
ไม่เย็นเกินไปอ่ะ
เออเหรอพ่อก็ปรับแอร์ไม่ให้โดนหนูแล้วอะทำไมหนูยังเย็นอยู่เหรอ
ก็ต้องเย็นอยู่
อืม หนูเข้าบ้านไปหาคุณแม่ก่อนไหมแล้วเดี๋ยวพ่อไปส่งผักคนเดียวได้ป่ะ
ไม่ได้มีคนแบ่งหน้า
ฮะ
มีคนแบ่งหน้าเดี๋ยวเป็นคนแบ่งหน้าก็จะมาจากพ่อครับ
I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride.
คุณแม่ไม่ยอมดูว่าเราไลฟ์สดกันใช่ไหม ใช่ไหมลูก บอกคุณแม่หนูไลฟ์สดอยู่
ถ้าหนูได้ชุดยังไม่เสร็จเลย
ใช่หนูไลฟ์สดยังไม่เสร็จเลย
เพราะกลายฝุ่นไม่เผ็ด
ใช่
พ่อก็ดูแลหนู
ฮะ
พ่อก็ดูแลหนู
พ่อดูแลหนูใช่ไหมอืมน่ารักมาก พ่อรักหนูไงพ่อก็เลยต้องดูแลหนูไง หนูรักพ่อป่าวะ นิชารักคุณพ่อปะล่ะ
รัก
รักมากไหมน่ะ
รักมาก
อืมคุณพ่อก็รักหนูที่สุดเลย พ่อรักหนูกับน้องมีกันอยู่สองคนต้องรักมันนะรู้ป่ะเป็นพี่น้องกันรู้ไหมคะ รู้ไหมหนูรักน้องเปล่า
รักน้องเปิดนมให้น้องได้
อ๋อป้อนนมให้น้องได้ใช่ไหม
ใช่
เยี่ยมมาก
แล้วก็ร้องเอานมให้พี่ชา เอานมให้น้องหน่อย
อ๋อ ช่วยคุณย่าเลี้ยงน้องได้ใช่ไหม
ก็เลี้ยงน้องแล้วก็
อืมแล้วช่วยคุณย่าทำอะไรได้บ้างนะ
หนูก็หลับแล้วก็หนูปลุกให้น้องตื่น
ปลุกให้น้องตื่น <laughs> น้องหลับอยู่หนูปลุกให้น้องตื่นคุณย่าก็ทำอะไรไม่ได้ดิลูก
กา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 ย่างเหนื่อย
หา
ย่าก็เหนื่อย
ย่าก็เหนื่อยดิใช่ไหม
ถ้าหนูร้องถ้าหนูดื้อย่าก็เหนื่อย
ใช่ หนูก็อย่าดื้อนะย่าจะได้ไม่เหนื่อย โอเคป่ะ
โอเคแล้วย่าก็กำลังกินน้ำ
อ๋อพอย่าเหนื่อยก็จะต้องกินน้ำหนูก็เอาคุณย่าคุณย่ากินน้ำใช่ไหมเอาน้ำให้คุณย่ากินใช่ไหม
แล้วก็ขนมขอย่าเลย
อ๋อ แล้วช่วยคุณปู่ทำอะไรบ้างอ่ะ
คุณปู่เรียกกุ้ง
หนูช่วยอะไรคุณปู่ได้บ้างอ่ะ
ช่วยใบชามันให้ปู่ให้พ่อให้ ไปให้ป้าแล้วก็หนูไปต้มให้ป้าให้แม่ด้วยแล้วก็
คุณแม่ถามว่าอยู่ไหนแล้วบอกจะยูเทิร์นแล้วบอกคุณแม่ดิ
โรงเรียนนะ เดี๋ ยวก็ไปยืดเธอไหนอ่ะ
ยูเทิร์นกลับบ้านไงคะ
ว่ากับบ้านนี้เหรอ
ใช่
พี่ย่าเหรอ
ไม่ใช่กลับบ้านที่คุณแม่ไงคะ
เดี๋ยวบ้านที่คุณแม่
จ้า
ตายแล้ว
ตายแล้วอะไรอะลูก <laughs> อะไรคือตายแล้วอะฮะ หืมตายแล้วอะไรอะคะ
ของแต่ของแม่ของพ่อ
อันนี้คือของคุณพ่อจ้า
ของพ่อของแม่
คุณแม่ถามว่าหนูกินอะไรมาหรือยังคุณแม่ถาม
กินขนม
อืมให้หนูกินหมูย่างกับพ่อไหม
มีประโยชน์
อ๋อ
แล้วก็
กินผักมั้งไหม
กินผัก แล้วก็
เนี่ยคุณพ่อตัดผักมากินกับคุณพ่อไหม
กิน
กินจริงเปล่าพ่อเห็นคายทุกครั้งเลย
จริงที่
จริงๆใช่ไหม
รองเท้าหลุด
<laughs>
รองเท้าหลุด
รองเท้าหลุดอ่ะ
รองเท้าหลุดเจ็บ รองเท้าหลุด
อ่า
เอ้ยรองเท้าตามหลุด
จ้าหนูนั่งดีๆค่ะลูกรองเท้าหลุด จะถึงบ้านแล้วนะ
โอเคหนูมาหัว
หนูมึนหัวแล้วใช่ไหมมันขับรถไกลเกินใช่ไหม อืมหนูเมารถใช่ป่ะลูก
เอารถไปเมื่อก่อนหนูก็เมารถเมื่อก่อนหนูก็นอนเป่ารถแบบนี้แหละเมื่อก่อนหนูก็นั่งได้
อ๋อ อ๋อ <laughs> ทำอะไรอย่างนั้นนะลูก มันน่ารักเหรอ
รองเท้าหลุด
อ๋อ เนี่ย จะถึงบ้านแล้วว่าบอกหน่อยว่าหนูจะถึงบ้านแล้วนะคะโอเคค่ะลูก
หนูก็ เดี๋ยวหนูก็ไปถึงบ้านแล้ว
จ้าแล้วหนูจะมาคุยใหม่อีก
หนูก็ขึ้นมา อีก
วันนี้อ่ะให้นี่ก่อนกดถูกใจกดไลค์กดอะไรอ่ะบอกหน่อยสิ
กดไลค์กดแชร์กดใจด้วยนะ
อ๋อ
กดกระดิ่งด้วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์ด้วยนะ
อ๋อกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ใช่ไหมกด subscribe ด้วยใช่ไหมอ๋อ
กดไลค์ กดตะไคร้ด้วยนะ
อะไรตะไคร้ล่ะ <laughs> subscribe ใช่ไหม อ๋ออ่ะงั้นจะบอกว่าวันนี้หนูไปก่อนล่ะ อ่ะวันนี้หนูไปก่อนดิ
ไม่หนูไปกบนาไปบาย
สวัสดีค่ะด้วย จุ๊บจุ๊บ อ่า
หนูกดติดก็
หนูกดปิดได้ป่ะ
กด
กดเองป่ะหรือให้คุณพ่อกด
ไปหนูก็หนูกด
กดถึงป่ะ โอเค
ไม่ถึง
คุณพ่อกดนะงั้นนะ โอเคนะคะ จ้ะ